สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำคลิปนะคะ ก่อนจัดส่งให้กับลูกค้าชัยภูมินะคะคันนี้นะคะก็จะเป็นยี่ห้อ KAWASAKI ค่ะ AR 600 นะคะ ระบบนะคะจะเป็น 2 เกียร์เดินหน้า 4 เกียร์ถอยหลังนะคะ มี low high นะคะ จุดนี้นะคะก็คือ low high นะคะ ข้างบนก็คือ high ค่ะ รอบเร็วนะคะ low ก็คือช้านะคะ ถ้าเราตบมาคือ low ค่ะ low นะคะก็คือเกียร์สีฟ้านะคะ high ก็จะเป็นสีแดงค่ะ ระบบกำเลี้ยวอิสระนะคะสองข้างค่ะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ที่บีบอยู่นะคะ ก็คือปรับสูงต่ำแฮนด์ค่ะ อีกตัวหนึ่งก็คือหมุนแฮนด์นะคะ ลักษณะแบบนี้นะคะ ก็คือพรวนดินค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนของน้ำมันกันก่อนนะคะ น้ำมันนะคะ ในถังจะเป็นเบนซินแก๊สโซฮอล์95 ค่ะ จะไม่แนะนำ91 นะคะ เพราะว่า 91 มันจะกัดพวกลูกยางนะคะ น้ำมันเครื่องนะคะ เบอร์ 40 ค่ะนี่จะเป็นตัวเติมตัวดูนะคะ แล้วก็ตัวถ่าย เกียร์กับโรตารี่นะคะ ก็จะเป็นเบอร์ 90 นะคะ นี่จะเป็นน้ำมันเกียร์โรตารี่นะคะ ตัวเติมค่ะ ตัวถ่ายอยู่ด้านล่างนะคะ นี่ข้างล่างตรงนู้นนะคะ เราติ๊กไว้ให้แล้วค่ะ นี่ตรงนี้ค่ะ ส่วนน้ำมันเกียร์นะคะ อันนี้จะเป็นตัวเติมตัวดูค่ะ แล้วก็ตัวถ่ายนะคะ จะอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่ดูติ๊กสีม่วงให้แล้วนะคะ แต่เรามาดูขั้นตอนแรกกันค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เปิดสวิตช์ค่ะ เปิดก๊อกน้ำมันนะคะ แล้วก็โช้คค่ะ กระตุกได้เลยค่ะ ถ้าเราติดแล้วนะคะ ให้เราปิดโช้คเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเดินหน้าเกียร์หนึ่งกันค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นคันเร่งค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นคลัตช์นะคะ หรือว่าลูกเตะสายพานนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเกียร์สองค่ะ เกียร์สองนะคะ ก็ตกไปที่ high ค่ะ อันนี้ยังไม่ค่อยได้เร่งเครื่องนะคะ ถ้าเร่งเครื่องก็จะเร็วกว่านี้นะคะ เมื่อคืนฝนตกหนักนะคะ ก็เลยยังไม่ได้ทำคลิปที่หน้าดินให้ดูนะคะ หมุนแฮนด์นะคะ เราเอาไว้หมุนตอนที่เรายกล่องนะคะ ลักษณะแบบนี้ก็คือยกล่องค่ะ เปิดปีกแบบนี้นะคะ ก็คือสาดดินนะคะ ยกล่องค่ะ อันนี้ยางใหม่นะคะ เราแถมไปให้ลูกค้านะคะ สับโรตารี่นะคะ แล้วก็สับคลัตช์ค่ะ กล่องโซ่นะคะ สามารถกลับได้ด้วยนะคะ ให้เป็นรอบเร็วค่ะ แบบนี้นะคะ ถ้าอยากสาดดินได้เร็วขึ้นนะคะ นี่จาระบีแล้วอัดให้เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ใหญ่ย้ายไปอยู่ข้างหน้าค่ะ ถ้าไม่เข้าล็อกแบบนี้ให้เราหมุนโรตารี่ข้างล่างช่วยค่ะ ก็จะเข้าล็อกกันนะคะ เนี่ยค่ะ รอบมันก็จะต่างกันเยอะเลยนะคะ ก็จะได้คลิปเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ก่อนเลิกใช้งานทุกครั้งนะคะ ให้ลูกค้า ปิดก๊อกน้ำมันนะคะ แล้วก็ ปิดสวิตช์ให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็ของเหลวนะคะ น้ำมันเครื่องอย่าให้แห้งค่ะ ขยันดูพวกฝุ่นกองนะคะ ข้างในนี้จะมีฝุ่นกองข้างในนะคะ ถ้าลูกค้าใช้งานบ่อยๆก็ขยันออกมาเป่ามาล้างนะคะ อันนี้น้ำมันที่อยู่ในถ้วยนะคะ ไว้ดักฝุ่นค่ะ จะเป็นน้ำมันตัวเดียวกับน้ำมันเครื่องนะคะ เป็นเบอร์ 40 เอาไว้ดักฝุ่นนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ